สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ทางร้าน มีความยินดีนำเสนอ พระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรในอีกรุ่นหนึ่งที่มีความนิยมสูงมากนะฮะน่าจะเป็นก็น่าเป็นนิยมสูงสูงสุดรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น พระกริ่งหลวงพ่อพระโสธร เนื้อทองเหลืองรมดำรุ่นแรกนะครับคือรุ่นปี สองพันห้าร้อย นะครับ ก่อนหน้านั้นผมเคยนำเสนอเป็นพิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น นำเสนอเป็นพิมพ์พระพักตร์พระพักตร์พระพักตร์กลางนะครับ นะครับ เรามาดู องค์จริงกันนะครับ เรามาดูองค์จริงกันนะครับ องค์จริงนะครับ อันนี้คือพระกริ่งเนื้อทองเหลืองรมดำ หลวงพ่อพุทธโสธร รุ่นแรกนะครับรุ่นปี สองพันห้าร้อย พิมพ์ พระพักตร์กลางหรือพิมพ์ที่เรียกทั่วไปว่าพิมพ์หน้ากลางนะครับ โดยที่ด้านหน้าองค์พระนะครับ นี่คือด้านหลังองค์พระ ก็ เหมือนพระกริ่งหลวงพ่อโสธร ปี สองพันห้าร้อย ทั่วไปนะครับ ก็คือด้านหลังจะมี ระบุ อักษรพญาไทโสธรแล้วก็มี เลขไทยเขียนว่า สองพันห้าร้อย คือจัดสร้างในสมัย ในปี สองพันห้าร้อย นะครับในสมัย พระราชเขมกรนะครับก่อ เข็มทัศสีนะครับที่เป็นเจ้าวาดนะครับในปี สองพันห้าร้อย นะครับพระกริ่งรุ่นนี้มีความนิยมมากๆเลยนะครับแล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ อันนี้เอามาให้ดู เป็นพิมพ์พระพักตร์กลางนะครับนี่ก็ค่อนข้าง สภาพก็ใช้ได้นะครับสวยงาม คมชัดนะครับ โอเคขออนุญาต นำเสนอเบื้องต้นเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อ พุทธโสธร ก็เชิญที่ร้านที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีฉะเชิงเทราได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ